ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์เสริมพลนะครับแล้วก็กราบนมัสการพระครูภาวนาสมาธิคุณครับ
สวัสดีคุณ พระครูครับ
เจริญพรเจริญพร
ครับ ก็จริงๆวันนี้เป็นอีกรายการหนึ่งนะครับที่ ผมได้มีโอกาสนะครับได้พูดคุย กับทางคณาจารย์ของทาง คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการพูดคุยเรื่องของธรรมะนะครับเนืองๆกับ ท่าน อาจารย์สุศักดิ์ทองธรรมชาตินะครับซึ่งท่านก็ได้เขียนหนังสือนะครับไว้ทั้งหมด6เล่มด้วยกันนะครับ ก็ได้คุยกันแล้วก็ท่านก็มีบางบทที่ท่านบอกว่าอยากจะเผยแพร่สาธารณะ ก็เลยได้มาเริ่มคุยกันเลือกนะครับในบางหัวข้อก็มา ปุจฉาวิสัชนากันนะครับก็ทำมาสักระยะแล้วครับอาจารย์ แล้วก็ ทางท่านพระครูภาวนาสมาธิคุณนะครับก็ได้มีดำริเหมือนกันว่าก็น่าจะเรียนเชิญอาจารย์เสริมพลนะครับเข้ามาพูดคุยด้วยแล้วก็ต้องเรียกว่าผลงานล่าสุดนะครับที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ไปกราบนมัสการรุ่นพี่ E20 นะครับพระอาจารย์สุรพงศ์นะครับที่จันทบุรีก็ต้องเรียกว่าเป็นกฎของแรงดึงดูดนะครับ ก็ผมก็ไปพักห่างจากที่พักสงฆ์ของท่านเนี่ยเพียง8นาทีต่างจังหวัดนะครับก็ได้
ครับ อืม
ทำคลิปขึ้นมาได้เผยแพร่ไปนะครับมีผู้สนใจมากพอสมควรนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะเริ่มสนทนานะครับก็อยากจะให้เป็นคลิปแรกแล้วก็คงมีหลายท่านนะครับศิษย์เก่าที่ยังไม่ได้ทราบว่าอาจารย์ เสริมพลนะครับ เบื้องสูงคือใครนะครับก็ขอความกรุณานะครับอาจารย์แนะนำตัวกับต้องเรียกว่าแฟนคลับหน่อยนะครับอาจารย์ครับ
ก็ เป็นอาจารย์ คนหนึ่ง ที่คณะ วิศวะภาควิชาวิศวกรรมเกษตรนะครับ ก็ จากเตรียมอุดม ก็เข้ามาอยู่ ภาควิชาเข้ามาคณะวิศวะเรา ก็อยู่ได้2-3 เดือนก็ได้ทุน จากประเทศอิสราเอลไปเรียน วิศวกรรมเกษตร4 ปี ก็กลับมา ก็มาเป็นอาจารย์เลย เป็นอยู่สอง ตอนแรกก็เป็นอยู่2-3 ปี2 ปีกว่า ก็ไปสอบทุนกพแล้วไปอเมริกาอีกทีแล้วก็กลับมา แต่มันเป็นความต้องการของกรมอาชีวะ ซึ่งผมต้องเซ็นหนี้3 เท่า ของเวลาไปเรียนต้องใช้หนี้ถึง6 ปีเขาบังคับอะครับ ตอนนั้นที่จริงได้ทุนโคลัมโบด้วย แต่ปีนั้นโชคดีสอบได้ตั้ง3 ทุน ก็แต่ต้องเลือกเอาทุนโคลัมโบกลับมามหาวิทยาลัยเกษตรเลยนะครับ
อืม
แต่เนื่องจากผมทะเลาะกับผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่ไม่พูดดีๆกับผม ผมก็เลยยอมไปอยู่กรมอาชีวะ3 เท่า ไปใช้หนี้3
อืม
ปีอยู่สุรินทร์3 ปีอยู่เทคโนโคราช แล้วก็ถูกเรียกกลับมาเพราะว่า หนี้ปริญญาตรีมันยังเหลืออีกเยอะนี่2 เท่าก็14 ปีใช่ไหมครับ เพิ่งใช้ไปได้2 ปี แต่ ก็นับกันไป ก็พอกลับมาก็มาที่ภาควิชาเรานะครับ ตอนนั้นยังอยู่บางเขน
ครับ ครับก็นั่นก็เป็นเบื้องต้นนะครับอาจารย์ครับตอนนั้น
ครับ ครับ
แล้วสุดท้ายแล้วตอนที่อาจารย์โอนมาใช่ไหมครับเป็นคืออาจารย์เป็นข้าราชการอยู่ก่อนแล้วแล้วก็ใช้การโอนนะครับโอนมา
ใช่ครับ ใช่ ครับครับโอนกันไปโอนกันมาครับ
ก็ เป็นตอนนั้น มีภาควิชา วิศวกรรมเกษตรหรือยังครับปีนั้นปีพศอะไรครับ
ตอนกลับมาปริญญาตรีนะครับ ที่มาอยู่2-3 ปีแรกเนี่ย ก็มีอาจารย์นึกรัก ท่านพา ลูกศิษย์ จากคิดว่าจากเกษตรกลวิธานน่ะ10 กว่าคน มารอเปิดภาควิชา ท่านรู้ว่าผมจะกลับมา ท่านก็ มารอไว้ก็มีอาจารย์นึกรักอยู่คนเดียวเป็นอาจารย์ตอนนั้นน่ะ แล้วผมกลับมาก็เป็นคนที่สองของภาควิชา
อืม
ท่านก็ให้ผมสอนเนี่ย10 กว่าคนแรกเนี่ย พระสุรพงษ์เนี่ยรุ่นแรก <laughs> คุณสบายคุณอะไรหลายคน
ครับ
รุ่นนี้เป็นใหญ่เป็นโตหลายคนนะครับ เป็นรองผู้ว่าการประปาเป็น
อ๋อ
รองอธิบดีกรมชล เป็นอะไรเป็นใหญ่เป็นโตหลายหลายหลายคนเลย
อืม
ก็ มาสอน เขาปีสี่นะครับ ปีสุดท้ายของเขา ผมก็สอนปีสี่พวกเขาจนเขา
ครับ
ก็จบไป แล้วก็รุ่นต่อมาแล้วหลังจาก2 ปีผมก็ไปสอบทุนกพ
อืมครับอาจารย์ก็ตรงกับที่ผมได้คุยกับพี่สบาย พี่สมายนะฮะกับพระอาจารย์สุรพงศ์ตอนที่กราบนมัสการสัมภาษณ์นะครับพระอาจารย์ก็
ครับ ครับ
สั้นๆท่านก็บอกว่าท่านมาเรียนที่ คณะเกษตรก่อนนะครับ แล้วตอนนั้น
ครับ
ก็รวบรวมพรรคพวกได้ประมาณ10คนนะครับก็ได้ย้ายมาเรียนที่วิศวะแล้วก็ ท่านยังเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังไม่มีภาควิชาวิศวกรรมเกษตรแล้วก็
ไม่มี
มีทาง มหาลัยเชียงใหม่ แล้วก็ทางเกษตรนะครับก็ตอนนั้น
เชียงใหม่ก็ยังไม่มีครับเชียงใหม่ก็เปิดหลังเรา
ไม่ได้ครับก็หมายความว่าท่านพระอาจารย์สุรพงษ์เล่าให้ฟังว่า ทั้งเกษตรกับเชียงใหม่เนี่ยตอนนั้นเหมือนกับว่าใครจะเปิดก่อนกัน แล้วก็สุดท้ายก็มาเป็นมหาลัยเกษตรของเรานะครับก็ได้
อ๋อ ครับ
เปิดภาควิชานี้ก่อนนะครับก็เพิ่งคุยกับท่านมาเมื่อสัก2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ครับ ทีนี้ อาจารย์มีเกร็ดอะไรรายละเอียดไหมครับว่าหลังจากที่ เริ่มนะครับมีนิสิตย้ายมาจากคณะเกษตรประมาณ10คนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงอาจารย์ อะไรนะพันชอหรืออาจารย์นึกรักพหลโยธินใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อก็ตั้งเป็นภาควิชาขึ้นมานะครับทีนี้เรื่องของบาง
ใช่ ใช่ ผมเป็นคนเขียนหลักสูตรแรกของภาควิชา
อ๋อ แล้วเริ่มที่บางเขนใช่ไหมครับ เริ่มที่บางเขน
ตอนนั้นอยู่บางเขนครับ
ทีนี้
ตอนนั้นอยู่
ในเรื่องหลักสูตรมีแล้วทีนี้เรื่องของ Facility ต่างๆเรื่องของแผนการที่จะพัฒนาบุคลากรที่จะเป็นอาจารย์นะครับตรงนี้อยากให้อาจารย์เล่ารายละเอียดนิดนึงครับ
ก็ตอนนั้นนะมันมี กับมหาลัยกำลังเจรจากันกับ World Bank กับ รัฐบาลเจรจากับ World Bank กับ ญี่ปุ่นนะครับ ก็มีแผนที่จะเอาทุนเงิน World Bank กับ เงินญี่ปุ่น เข้ามาช่วยพัฒนา มหาลัย แล้วก็ เราก็เป็น เขา จะช่วยมหาลัยเราสี่เรื่อง ให้มหาลัยเลือกไป มหาลัยก็เลือกเรื่องเกษตร และเรื่องเซ็นทรัลแลบ และก็เรื่องประมง และก็วิศวะเกษตร แต่ญี่ปุ่นเขาจะให้แค่3เรื่อง3โครงการ ปรากฏว่าเราโชคดีตรงที่ว่าญี่ปุ่นเขาไม่คิดว่าประมง คือเกษตร ประมงเป็นเรื่องประมง
อืม
ไม่ใช่เรื่องเกษตร
ไม่ใช่เออครับ
เราเลยโชคดีเลยเราเลยได้เป็นที่3เป็นหนึ่งใน3โครงการที่ญี่ปุ่นช่วย นั่นก็คือทำให้เราได้สร้าง ตึก ได้สร้างอะไรขึ้นมาที่กำแพงแสน โดยท่านอาจารย์บุญสมนี่แหละเป็น
อืม
ผู้ตอนนั้นท่านอยู่ท่านยังไม่ได้มาเป็นอาจารย์นะครับ ท่านยังอยู่กรมชลท่านเป็นคนมาออกแบบ
อ่า
ทำงานอยู่ในห้องเดียวกับผม ออกแบบตึกที่วิศวะที่กำแพงแสน ส่วน World Bank เนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยให้เราได้ ศูนย์เครื่องจักรกลเกษตร ที่กำแพงแสนนะครับ ศูนย์เครื่องจักรกลเกษตร แล้วก็ส่วน World Bank นี่ให้ตึกหรือไงเนี่ยนะครับ
อืมครับ
และก็ อุปกรณ์ เครื่องมือต่างๆที่ ส่วนมากจะเป็นเงินญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ทีนี้ ของเรามันเล็กไปหน่อยผมก็ไปถามดร.สุธรรมตอนนั้นสนิทกับดร.สุธรรมซึ่ง ท่านเป็นรองอธิการ ฝ่ายวิชาการ ดร.สุธรรมอารีกุลนะครับตอนท่านยังไม่ได้เป็นอธิการ
ครับ อืม
ว่าอาจารย์ครับทำไมของวิศวะเนี่ยมันแค่เนี้ย ของคณะเกษตรเบลเลอร์เบล่าตึก 4-5 ชั้นใหญ่ๆ central lab ก็ใหญ่อะไรก็ใหญ่หมดทำไมเรามีโดมเล็กๆกับปีกสองข้าง เกษตรอันชลประทานอัน ท่านบอกว่าก็เขาขอมาแค่เนี้ย
อืม
<laughs> เสร็จ
ครับ
ก็เลยขอแค่นี้มักน้อยก็เลยแค่นี้
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นดร.อาจารย์วุฒิชัยมาช่วย ทำให้ต่อเอางบประมาณมาทำให้ต่อ
อืม อ๋อ
มันก็เริ่มมาจากอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รับ ลูกศิษย์เข้ามาเรื่อยๆ
อืมอืม ก็พระอาจารย์สุรพงศ์กับพี่สมายก็เป็น AE 1ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเพราะว่าย้ายมาปี 4เลยก็ยังไม่มีนะครับ เรายังไม่มีเลย
อ๋อ
นิสิตเลย
อืม
ก็เลยถือว่าเป็นรุ่นหนึ่ง
ครับ
ของวิศวะเกษตร
เมื่อกี้ฟังที่อาจารย์เล่า
แต่เทียบ ครับ
ครับอาจารย์เชิญครับ
แต่เทียบกับคณะเกษตรเทียบกับของมหาลัยแล้วเขาก็เป็น AE อะไรผมเป็นอะไร อีกอย่างก็ไม่ใช่เอาชปก็ไม่ใช่
KU 24ครับผมถามแล้ว
เป็น
KU 24นะครับ
ของผมเนี่ย
อ๋อฮะ
18 วิศวะเกษตรรุ่น10 AE 18 KU 22
อ่าอ่า ท่านพระอาจารย์พระอาจารย์ เป็น AE เท่าไหร่ครับ
AE 10
อ๋อ AE 10นะครับ
ตอนนี้นับกันไม่ถูก ต้องนับกันดูใหม่
<laughs>
AE 10 E 35 KU 39
ครับ ก็เมื่อกี้ฟังอาจารย์เสริมพลนะครับพูดถึงเรื่องการจำแนกนะครับที่จะจัดเรื่องของงบประมาณว่าเขาไม่นับประมงมาเป็นเรื่องของการเกษตรนะครับ
ของ
ครับครับ
ก็เลยอยากจะแชร์กับอาจารย์นิดนึงพอดีเมื่อสัก15ปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้มีโอกาสได้ต้อนรับนะครับรัฐมนตรีจากประเทศซามัว
ครับ
ซึ่งก็ชื่อรัฐมนตรีก็แปลกเพราะว่าเป็นชื่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและประมง
ครับ
คือเขาแยกเลยนะครับก็น่าจะมีเกณฑ์ในการจำแนกนะครับแล้วก็ใช่แบบญี่ปุ่นนะครับ
แบบญี่ปุ่น
แล้วก็เรื่องของอาจารย์พูดถึงศูนย์นะครับเครื่องจักรกลการเกษตรก็น่าจะเป็นที่ พระครูภาวนาได้มาให้ช่วยผลิตไอ้เครื่องอัดไอ้กาบหมากใช่ไหมฮะพระครู
ใช่ใช่
ครับครับ ก็ฟังดูแล้วเนี่ย สมัยที่ผม entrance ก็ entrance เข้ามาก็เป็นวิศวกรรมเกษตรเลยนะครับโค้ดก็เป็นก10นะครับก 10ทีนี้
10
ก็แสดงว่าตอนนั้นที่บางเขนเนี่ย ยังไม่มี ภาควิชาเรามาเริ่มที่กำแพงแสนเลยใช่ไหมครับในการสร้าง facility ต่าง
มีจากบางเขนครับ
ๆมันอยู่ส่วนไหนผมยังนึกไม่ออกเลยว่าภาควิชาเกษตรอยู่ตรงไหนเพราะว่าที่
มีตั้งแต่บางเขนเลยครับ ปีกแรกเลยครับ คือเดินเข้ามาจากถนนใหญ่
อ๋อ ผ่านหัวลำโพง
เลี้ยวเข้าไปคณะวิศวะเนี่ย
อ่า
อันแรกเลยครับเป็นวิศวะเกษตรครับ อันยาว
อ๋อ อ๋อ
อันแรกเลยครับ
ภาพจำชักเลือนเลือนแล้วครับอาจารย์เพราะผมจำได้ว่าภาควิชาวิศวกรรมชลประทานจะอยู่
ติด
ชั้นล่างเหมือนกันของตึก
ครับ
ด้านหน้า
นั่นแหละครับที่เป็นแถวแถวแถวมี Water Resource มี AE
Water Resource Water Resource มาทีหลังแล้วมั้งครับอาจารย์
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ
ก็ยุ้ยอาจารย์ยุ้ยอ่ะก็เป็นวิศวะเกษตรเดี๋ยวนี้เป็นศาสตราจารย์แล้วเขาย้ายไปอยู่
ครับ
Water Resource ครับ แต่เขาเป็นศาสตราจารย์นะเขาเก่งนะ
อ่า ก็พระครูภาวนามากรุงเทพเมื่อสักก่อนโควิดนะครับก็เคยไป เจออาจารย์ที่ภาควิชาครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับครับ
ครับ ครับ
ครับทีนี้ก็เป็นภาพได้เห็นแล้วนะครับว่าก่อตั้งนะครับช่วงเวลานะครับแล้วก็ความเป็นมาเรื่องการสนับสนุนทุนต่างๆนะครับ
ครับ
ก็ มีการย้ายนะครับก็คงสืบเนื่องมาว่าเราก็ย้ายภาควิชาวิทยากรรมเกษตรนะครับ
ครับ
แล้วก็ชลประทาน
ตอนนั้นไม่มีใครอยากย้ายนะครับ
โอ้ยทุ่งหนามกระสุนนะอาจารย์
เพราะว่าโอ้โหมันกันดารต้นไม้ยังไม่มีเลยตอนนั้นนะแห้งแล้งกันดารแล้วก็
<laughs>
นิสิตก็จะต้องไปอยู่หอเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับจากที่อยู่ในกรุงเทพกับ กำแพงแสนส่วนอาจารย์เนี่ยยิ่งลำบากเพราะว่ามีครอบครัว
ครับ
กันทั้งนั้นถ้าย้ายไปกำแพงแสนแล้วทำไงล่ะครอบครัวทำไงล่ะ
อืม
อาจารย์มหาลัยก็บอกมีรถไปกลับให้โอ้โห วิ่งเช้ากลับเย็นทุกวันเนี่ย อาทิตย์ละ5 วันเนี่ยมันก็ไม่สนุกเลยนะครับ
ครับ
ก็บอกมีบ้านพักให้ จะอยู่หลายวันแล้วค่อยกลับก็ได้ ก็พยายามจะให้พวกเราไปนะครับ ทางชลประทานเองก็ขอแยกเป็นสองนะอันหนึ่งคือให้อยู่บางเขนใครไปได้ก็ไปใครไปไม่ได้ก็หรือใครวิ่งไปกลับได้ก็ตามใจ ส่วนผมตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าภาคเขาขอให้ย้ายทั้งภาค
ครับ
อาจารย์บุญสมก็มาวนเวียนพูดกับผมผมก็โอ้โหผมลำบากใจนะ เพราะมันมีผลต่ออาจารย์และครอบครัวอาจารย์คนอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ผมอย่างเดียว ตัวผมก็ลูกสามก็ลำบากเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> ลูกยังเล็กอยู่เลยอ่ะแล้วถ้าผมต้องไปอยู่กำแพงแสนอาทิตย์ละ5 วันแล้วผมทิ้งครอบครัวนะ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ จนดร.สุธรรมเนี่ยเรียกผมไปพบ เนื่องจากผมสนิทกับท่าน เป็นกรรมการ World Bank ด้วยกันเป็นกรรมการญี่ปุ่นด้วยกัน ขึ้นลงอ่างขางไปทำโครงการที่อ่างขาง ผมไปช่วยอ่างขางทุกเดือนนะครับ ก็เจอดร.สุธรรมเนี่ยแทบทุกครั้งเพราะท่านมีโครงการวิจัยเรื่องผึ้ง อยู่ที่อ่างขาง มันก็เลยสนิทกันโดยบังเอิญที่ว่าเพราะว่างานท่านเป็นประธานของ กรรมการเนี่ยกรรมการ World Bank กับกรรมการญี่ปุ่น ซึ่งตัวผมต้องเป็นกรรมการตัวแทนของวิศวะเกษตรใช่ไหมครับเพราะเรามีหนึ่งเป็นหนึ่งในโครงการ หนึ่งในสามโครงการ ผมก็ต้องเป็นตัวแทนก็เริ่มสนิทกับท่าน วันหนึ่งท่านก็เรียกผมไปบอกอาจารย์ ผมขอร้องย้ายไปกำแพงแสนเถอะถ้าไม่งั้นกำแพงแสนนี่เหงาแน่เลยไม่มีใครอยากไปสักคนเลย โอ้โหทำไมต้องเป็นผมด้วย ก็ผมเนี่ยมันหมายถึงทั้งภาควิชาท่านหมายถึงทั้งภาควิชา
ครับ
ท่านขอร้องแล้วผมทำไงล่ะอาจารย์ระดับรองอธิการ หมายไรขอร้องเรา ให้ไปย้ายไปกำแพงแสนทั้งภาควิชาเนี่ย ผมปฏิเสธได้ไหม
ครับ
ไปก็ต้องไปเราเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา เราก็ต้องเป็นเด็กดีทำราชการเนี่ยนะครับ
ครับ
เจ้านายขอร้องนะเขาไม่ได้สั่งนะเขาขอร้องนะ
ครับ
แต่ขอร้องแบบที่เรารู้อะว่าเราต้องไปอะ
ครับ คือผมจำได้นะครับ ตอนที่เราต้องไปขึ้นรถหน้าหอประชุมเก่านะครับที่เรียกว่ารถตะไล
ครับผม
แล้วก็รถก็คันก็รถบัสเล็กอะฮะอาจารย์รถเหมือนกับไอ้รถมินิบัสของกรุงเทพนะฮะขนาดนั้นก็
ครับ ครับ
ไปกันแล้วก็จำได้เลยว่ารถเนี่ยจะออกประตูสองแล้วก็เข้าทางหลังวิภาวดีพอถึงหลักสี่เลี้ยวซ้าย อีกแป๊บหนึ่งก็เห็นอาจารย์คำนวณตั้นพันธ์ก็ท่านมายืนรออยู่แล้วเพราะว่าท่านหมู่บ้าน พงเพชรแจ้งวัฒนะ
ครับ
แล้วพอตอนเย็นนะฮะถ้าวันไหนผมกลับอาจารย์ก็โดน drop ไว้แล้วก็เดินเข้าบ้านนะครับผมว่าวันสองวันก็พอทนนะฮะแต่ถ้าทุกวันเนี่ยโอ้โหมันเส้นทางเมื่อก่อนมันนะฮะ แล้วก็จำได้ว่านิสิตที่นู่นเนี่ยนะครับถ้าอาจารย์มาจากกรุงเทพเนี่ยแม้ชั่วโมงแรกเนี่ยเราจะเรียนสายกว่าที่บางเขนเราเรียน10 โมงเช้าเพราะกว่าอาจารย์ที่รถตะไลเที่ยวแรกจะมาถึงก็ประมาณนั้นนะครับ
อืมอะไรครับ
ผมยังจำได้เลยว่ามีก็ประจำรถเลยช่างมีช่างเทคนิคนะอาจารย์ช่างเทคนิคก็มีสองคนสูงๆนะของชลประทานคนหนึ่งแล้วก็ของวิทยาเกษตรคนหนึ่งเนี่ยอันนี้ไปเช้าเย็นกลับเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วอาจารย์อาจจะจำช่างเทคนิคเขาได้นะครับเขาเป็นคนปักใต้เขาชื่อพี่สุชินอ่ะ
แล้วนั่นก็ ครับ ครับ
สูงๆนะครับเป็นช่างเทคนิคที่จะคอยช่วยแหละแล้วก็ของชลประทานกับเกษตรก็เหมือนกับเป็นบ้านแฝดนะฮะแล้วก็มีตึกหกเหลี่ยมใช่ไหมฮะอยู่ตรงกลางอ่ะซ้ายขวากันนะครับ
ครับ
<laughs>
นั่นนะครับว่าทำให้ผมไปแล้วมันวิ่งไปกลับเนี่ยมันเหนื่อย แล้วเราหน้าที่รับผิดชอบเยอะ ตอนที่ยังเป็นหัวหน้าภาคนะครับ มันก็เลย ต้องบอกครอบครัวว่าขอ อนุญาตอยู่
ครับ
กำแพงแสนแล้วก็กลับเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เนี่ยครับมันก็สงสารลูกแต่
อืม
ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วอาจารย์พักที่ไหนตอนนั้นฮะพักที่ไหน
แล้ว บ้านเขามีบ้านพักให้ครับ
ไม่ใช่พูดถึงว่าถ้าอาจารย์ต้องเดินทางอ่ะบ้านในกรุงเทพที่จะต้องเดินไปเช้าเย็นกลับเนี่ย
อ๋อผมอยู่รามอินทราครับ
อ๋อตรงนั้นตั้งแต่นู่นตั้งแต่แรกเลยใช่ไหมครับ
ครับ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 
อืม
มีพ่อผมสร้างบ้านไว้ที่นี่
อืมครับ
ตั้งแต่ผม นะ ตอนนี้เพราะต้องไปอยู่นะครับ
อืม
ก็คุ้นเคยกับลูกศิษย์ ก็ลูกศิษย์ที่คือเราต้องรับ10 คนประมาณ10 คนมั้งเป็นที่ปรึกษา
โอ้เยอะนะฮะอาจารย์
สมัยนั้นนะครับแบ่งกันไงอาจารย์ก็แบ่งกัน รับว่า มีหน้าที่ต้องให้คำปรึกษาลูกศิษย์
ครับ
แต่เราก็คุยกันอะไรกันแล้วผมก็ค้นพบว่า นี่ลูกศิษย์เราเนี่ยเยอะแยะเลยเนี่ย บอกว่าจบไปจะไปรวย ไม่สนใจว่าอะไรเป็นอะไรแต่จบเป็นวิศวะนี่ต้องเก่งต้องรวยต้องอะไรเนี่ย ผมก็นึกในใจว่าเออเรา ต่อไปประเทศชาติมันจะเป็นยังไง ตอนนั้นเรามาเริ่มคิดหนักเลยว่า เออเราไม่ได้ปลูกฝัง เรื่องจิตใจเรื่องคุณธรรม ให้ลูกศิษย์กันเลยหรือไง ผมก็ไปค้นหลักสูตรมันไม่มีจริงๆนะครับในหลักสูตรวิศวะนี่ไม่มีแน่นอน <laughs> มีวิชาไหนสอนพุทธธรรมศีลธรรมธรรมะไม่มี มันมีอยู่ในวิชาทั่วไปวิชาเลือกทั่วไป Humanity หนึ่งใน Humanity คือพุทธศาสตร์แต่ว่าลูกศิษย์เราไม่เลือกหรอก
มนุษยศาสตร์
แล้วก็ผมก็ถามว่าทำไมเขาไม่เลือกเขาบอกว่าเขาวิชาเลือกเขาก็ต้องไปเลือกไอ้ที่ได้เกรดง่ายๆดีๆเรื่องอะไรเขาไปเลือกไอ้ที่เขาได้เกรดไม่ดี <laughs> สรุปก็เลยไม่มีใครสนใจเรื่องอย่างนี้
ฮะ ครับ
ผมก็นึกในใจต่อไปประเทศชาติจะเป็นยังไงถ้าเผื่อ
อืม
เด็กรุ่นนี้ ไม่สนใจธรรมะไม่สนใจศีลธรรม จะไปประเทศชาติ สังคมประเทศชาติ มันจะเดือดร้อนไหมเนี่ย
อืม
มันไม่เหมือนคนรุ่นผมที่พ่อแม่สอนนะเพราะผมถามเขาเขาก็ตอบอะไรไม่ได้อะ แต่พ่อแม่รุ่นเราเนี่ยสอนมา แต่พ่อแม่รุ่นเขาก็ห่างเหินทำมาหากินเรื่องทำมาหากินปากท้องมันลำบากแล้ว
ครับ
ผมก็เอ๊ะทำไงดีแต่นี้เนื่องจากผมเคยบวชเณรตอนเด็กอ่ะเคยนั่งสมาธิตั้งแต่อายุ16 ผมก็เลยมีพื้น แล้วตอนผมกลับมาจากอเมริกาเนี่ย ผมก็อ่านหนังสือธรรมะ หันมาสนใจธรรมะ แล้วไปมาผมก็ เอาไอ้ที่ผมพอรู้เนี่ย มา คุยกับเด็กดีกว่า อย่างน้อยก็ได้ล้างไว้ ไม่ให้เขาลง ไม่ให้น้ำไหลลงต่ำ ล้างน้ำไว้ยังไง ประเทศชาติจะได้ มีคนดีเยอะๆก็คิดอย่างเงี้ยนะครับมาช่วยสังคมที่หลังจบไปแล้วเนี่ย มาทำหน้าที่การงานเป็นหัวหน้าครอบครัวก็ไปสอนลูกสอนลูกน้องต่ออะไรเงี้ยก็คิดง่ายๆทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทำไปแล้วก็ทำไปแล้วก็ไปถามอาจารย์ครับ ผมไปสอนธรรมะเด็กอ่ะมันจะถูกไหมเนี่ยมันจะดีไหมเนี่ย อาจารย์อานเป็นคนเดียวที่รู้เรื่องนี้เข้าใจเรื่องนี้ทั้งคณะเรานะครับแล้วเป็นอาจารย์ที่ผมนับถือที่สุด เป็นไอดอล <laughs> อาจารย์บอกด้าทำไปเถอะ แล้วผมรู้น้อยแล้วผมไปสอนเขาแล้วมันจะได้นั่นหรอ ท่านก็บอกว่าสอนเท่าที่รู้ แต่ทำไปเถอะ เพราะมันก็ทำให้เรามันก็เป็นทำความดี เราก็ได้บุญบารมี เด็กเด็กก็ได้เรียนรู้สิ่งที่ควรจะเรียนรู้ไปใช้ในอนาคต ผมก็เลยโอเค ตอนเย็นผมก็นั่งสมาธิที่บ้านพัก แล้วผมเวลาสอนผมก็พยายามเอาจากสิ่งที่ตัวเรียนรู้จากตำรา จากสิ่งที่เกิดในสมาธิ ไปเล่าให้เด็กฟังก็มีเยอะที่ไม่กล้าเล่าว่ามันเป็นเรื่องที่ ถ้าเล่าก็ต้องว่าผมบ้า <laughs> เป็นเรื่องนิมิตเรื่องอิทธิปาฏิหาริย์เรื่องอะไรที่คนธรรมดา อาจจะไม่เข้าใจ แต่ว่าได้พยายามล้างเข้าในเรื่องกตัญญูเรื่องมีศีลมีธรรมเรื่องเป็นคนดี อะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ก็เดี๋ยวคงจะเป็นตอนนี้เรามีเวลาเหลืออยู่ประมาณ8นาทีครับอาจารย์ก็เรามาถึง เข้าไปในหัวข้อที่ตั้งใจจะคุยนะครับก็คงไม่จบใน EP นี้เดี๋ยว คงจะต่ออีกสัก40นาทีหลังจาก EP นี้นะครับ ก็
ต่อวันนี้เลยหรือว่า
ดีครับ ต่อวันนี้เลยครับอาจารย์ต่อวันนี้เลยครับก็นะครับ
ต่อวันหลัง ได้
ก็จะมันจะได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับในหัวข้อการ ที่อาจารย์ก็ได้เกริ่นไว้แล้วนะครับว่าหลักคิดว่าทำไมเราต้องเอาเรื่องของพระพุทธศาสนาเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมนะครับมาเติมเต็มเนื่องจากว่า เดี๋ยวนี้ปัญหานะครับก็คือคนออกไปทำงานนะครับก็จะมีแต่เรื่องของความรู้เฉยๆนะครับเป็น knowledge แต่ก็ไม่ได้มีในการ
ใช่
คิดถึงนะครับว่าจะเอาความรู้นะครับไปสร้างอะไรให้กับสังคมบ้าง จะพัฒนาความรู้อย่างไรนะครับให้เป็นปัญญานะครับแล้วเมื่อกี้อาจารย์ก็พูดถึงอาจารย์อานนท์อินนะครับก็ เป็นอาจารย์ที่ ภาควิชาวิศวกรรมชลประทานนะครับตั้งแต่รุ่นปากเกร็ดนะครับตั้งแต่เรียกว่าใครก็ต้องมีความเคารพเพราะสิ่งที่อาจารย์ให้เนี่ยนะครับ
ท่านอายุ88แล้วครับ
ครับก็ได้กราบท่านอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสช่วงหลังได้คุยกับท่านแล้วก็ผมก็ได้มีโอกาส ไปออกค่ายกับท่านอยู่2ครั้งนะครับ
ครับ
เมื่อปีพุทธศักราช 2524 ครั้งหนึ่งไปอยู่กับท่าน 20 วันอยู่บนดอยอ่างขางนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้อีกครั้งหนึ่งอีกปีถัดมาก็ได้ไปสร้างฝายนะครับฝายน้ำล้นที่
ครับ
ห้วยอีหลอดตำบลหนองสองห้องอำเภอพลนะครับก็หลายปีแล้วนะฮะจนเดี๋ยวนี้ ก็หนองสองห้องก็ยกมาเป็นอำเภอแล้วนะครับก็คงจะมีจุดร่วมที่คุยอาจารย์เสริมพลเนี่ยก็คงจะมีอะไรนะครับได้แบ่งปันกันนะครับในเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนจะจบนะครับผมทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งครับอาจารย์พูดถึงเรื่องของหลักคิด แล้วก็ ที่พระอาจารย์พระครูภาวนาได้ตั้งไว้ว่าแล้วอาจารย์เอาไปประยุกต์นะครับได้อย่างไรนะครับตรงนี้จะเป็นเรื่องที่เราจะคุยกัน EP หน้า แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมนะครับผมก็จะขออ่านบทความสั้นๆนะครับซึ่งพี่ยงยุทธพืชกมุตนะครับพี่รูพี่ห้องผมเนี่ย ได้
ครับ
ให้สัมภาษณ์นะครับ สื่อสิ่งพิมพ์เอาไว้แล้วก็ได้มีอยู่พารากราฟหนึ่งนะครับผมขออนุญาตอ่านนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้นะครับไปโยงเข้ากับ EP หน้า พี่รูนะครับหรือพี่ยงยุทธพืชกมุตเนี่ยเท่าที่ผมรู้จักก็เป็นพี่ที่น่ารักมากแล้วก็ท่านเป็นคนอยุธยานะครับแล้วก็ ผมก็ได้เห็นว่าปฏิบัติตอนเรียนหนังสือก็เอามีดอรัญญิกมาขายนะครับเราเป็นน้องห้องเราก็เห็นอยู่ แล้วก็ท่านก็ได้กล่าวถึงนะครับอาจารย์เสริมพลไว้อย่างนี้ครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ผมได้เรียน นะครับ สิ่งที่ผมได้จากการเรียนวิศวะจริงๆ คือมีอาจารย์ท่านหนึ่ง ชื่อเสริมพลเบื้องสูง ท่านแนะว่าเวลาเรามีปัญหา ให้พยายามคิดว่าเรากำลังลอยขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า แล้วลอยออกไปนอกโลก แล้วค่อยมองกลับมาที่ปัญหา เราจะพบว่ายิ่งไกลออกไปตัวเราจะเล็กลงเรื่อยๆ เช่นเดียวกับปัญหาถ้ายิ่งเราทำตัวไกลออกจากปัญหามากเท่าไหร่ ปัญหานั้นก็จะยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ ในทางพระพุทธศาสนาบอกว่าเราไม่ได้เกิดมา เพื่อจะเป็นอะไร แต่เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี ถ้าเราคิดบวกชาติหน้าเราก็จะจุติเป็นเทวดาเป็นพรหม ตรงกันข้ามถ้าเราคิดลบเราก็จะตกอยู่ในภพภูมิของสัตว์เดรัจฉาน ถ้าคิดกลางๆไม่บวกไม่ลบเข้าใจความเป็นไปของธรรมชาติก็จะไปนิพพานโดยไม่ต้องเกิดอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่รูได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับแล้วก็วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ผมแล้วก็ผู้ที่ติดตามนะครับการพูดคุยวันนี้นะครับก็จะได้รู้จักนะครับตัวตนของท่านอาจารย์เสริมพลเบื้องสูงนะครับซึ่งเดี๋ยวก็คิดว่าจะมี หลายๆท่านนะครับในอนาคตที่จะมาร่วมพูดคุยกันลักษณะอย่างนี้ครับอาจารย์แล้วก็จะได้แบ่งปันประสบการณ์แชร์ในสิ่งที่เป็น common ground ด้วยกันนะครับ ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวตอนนี้อาจารย์พักสัก10 นาทีก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวก็จะได้มาคุยต่อนะครับในหัวข้อ
ได้ครับ
ในข้อเรื่องของการที่ อาจารย์มีวิธีการนะครับ how to นะครับมาประยุกต์อย่างไรนะครับกับไอ้พวก เด็กที่ยังอยู่ในวัยรุ่นเนี่ยซึ่งโดยพื้นฐานศาสนาอะไรก็ไม่ค่อยจะสนใจอยู่แล้วอาจารย์มีวิธีอย่างไร ที่จะเป็นเทคนิคนะครับให้นิสิตนะครับ ลูกศิษย์อาจารย์เนี่ยได้เริ่มเข้ามาซึมซับเรื่องของธรรมะนะครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเราพบกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ